โอเค ต่อไปครับเคสแยกชิ้นเขาชื่อว่า Storage Case Shock Absorbent ฝาหลัง ฝาหน้า มี Joy-Con ด้วย Joy-Con 2ตัว เนี่ย เข้าไปอึ๊บอ่ะ จับถนัดดีนะ โอ้ มีนี่ด้วยนะ มีร่องทุกอย่างมาครบเลยครับ เดี๋ยวเราลองวางเข้าไป <laughs> แค่นี้เองเหรอ แล้วก็เอา Joy-Con ใส่ ป๊าบป๊าบ ว้าว เฮ้ย ดูดีนะ เอ๊ะ ใช้ขาเดิมของมันได้ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุดเว้ย ฮะ ทำถนัดขึ้น ก็เนี่ยนะครับทำตามคู่มือบอกนะ ด้วยน้ำมุมมันเข้านะ ขอบบนขอบล่าง ยังไม่จบ ยังไม่จบ เล่นเสร็จทำยังไง ปิดฝาดิ นะ เอ๊ะ เห็นนะ แล้วถ้าเปิดฝาเนี่ยยัดลง Dock ได้ด้วยนะเว้ย เราเวลาจะไปพกนะก็ไม่ต้องกลัวมันถลอกนะ จอที่เราเพิ่งติดฟิล์มกระจกไป ก็ยัดได้เลยนะครับ ดูอยากโยนได้ โอเค